สวัสดีครับ ผมดร.อุ๋งจากช่องสัมมนาพาม่วนหนึ่งในช่องสื่อสารของ World Wide Web Seminar for You Net วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในส่วนของพลังแห่งความคิด ซึ่งครั้งแรกคิดว่า ตั้งใจจะ คุยกันในวันศุกร์ที่จะถึง แต่พอดีพักพวกกันครับโทรเข้ามาว่าพี่อุ๋ง ไหนพี่อุ๋งบอกว่าความสำเร็จรอใครไม่ได้ ผมไม่อยากรอครับ ผมอยากเรียนรู้ในส่วนของพลังความคิด ว่ามันเป็นยังไง คิดกันยังไง คิดแบบไหนถึงจะครอบคลุม ไม่เป็นไรครับ จัดไปครับ จัดให้แจ่มในวันนี้เลยครับ และสุดคงจะต้องมา รู้ความจำกัดความของคำว่าความคิดด้วยนะครับ ความคิดนะครับหลายๆท่านก็ให้นักวิชาการทั้งฝรั่งทั้งไทยนะครับ ให้คำนิยามไว้แตกต่างกันเหมือนกันบ้าง คล้ายกันบ้าง เหมือนและก็แตกต่าง คือเนื้อหายาวสั้นผิดกันนะครับบางคนก็สั้นๆบางคนก็ยาว แต่สิ่งที่ผมประมวลมานะครับ จากคำกล่าวของแต่ละท่านนั้นนะครับเขาบอกว่า ความคิดคือกระบวนการทำงานของสมอง ที่รับรู้แปลผล บันทึกจดจำจินตนาการ สร้างสรรค์ความคิดที่อเนกอนันต์ ก่อให้เกิดสติปัญญา ที่ซึ่งเป็นที่มาของการทำและพฤติกรรมทั้งหลายทั้งปวงของมนุษย์ครับ นั่นคือความหมายของความคิดครับ สมองของเรานะครับ มีเซลล์ประสาท มีเซลล์สมองนะครับ เป็นล้านล้านเซลล์นะครับ ไม่ใช่ 86,000 เซลล์เหมือน อีตาคนหนึ่งพูดนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นล้านล้านเซลล์ครับ และก็เป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าเซลล์สมองของมนุษย์เรานี่ ไม่ได้ถูกใช้งานเต็มตาม ศักยภาพหรือสมรรถนะนะครับ ผมเองก็ไม่ครับ ตอนนี้อาจจะโรยลาไปแล้วด้วยก็ได้ คือพอไม่ได้ใช้มันก็เสื่อม เสื่อมเพราะไม่ได้ใช้ เสื่อมเพราะอายุ เสื่อมเพราะทำลาย อย่างเช่น กินเหล้ากินยานอนดึกนอนดื่นกาแฟอะไรพวกนี้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ว่ามันเสื่อม แต่เรารู้ให้รู้ว่า สมองของเรานะครับ มีเซลล์สมองเป็นล้านล้านเซลล์ ซึ่งสมองเราแบ่งเป็นสองซีกครับ ซีกซ้ายกับซีกขวา ซึ่งสองซีกนี้ เรียกว่าทำงานไม่เหมือนกันนะครับ ต่างกัน ในส่วนของซีกซ้ายจะเป็น ในส่วนของคิดเป็นระบบ คิดเป็นหลักการ คิดอยู่ในขอบเขตขอบข่าย มีกฎเกณฑ์กติกานะครับ แต่ซีกขวาจะไม่ผูกติดไม่ยึดติดนะครับคนละอย่างนะครับ ไม่ยึดติดกับเรื่องของกติกาเรื่องกฎนะครับ จะแตกต่างกัน ซึ่ง ถ้า พูดหรืออธิบายให้ชัดเจนคือ ในส่วนของซีกซ้ายจะเป็นเรื่องของภาษาตรรกะ เหตุผล หลักการนะครับ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ คำนวณจะเป็นพวกนี้นะ แต่ในส่วนของซีกขวาจะเป็นสุนทรียะคือความสวยงามความสุขจากการสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะ หัตถกรรม เป็นเรื่องของดนตรี เป็นเรื่องของนาฏการ dancing นะ dancing นาฏศิลป์อย่างนี้ชัดเจนนะ จะเป็นพวกนี้นะครับ เรื่องของจินตนาการพวกนี้จะ แตกต่างกัน คราวนี้ในส่วนการคิดมันก็มาจากสิ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่ ด้านซ้ายจะเป็นเรื่องของ ความคิดเชิงเปรียบเทียบ เปรียบเทียบคือยังไงเปรียบเทียบ สิ่งของสองอย่างหรืออะไรสองอย่างนี่นะครับมันแตกต่างกันยังไงเหมือนหรือแตกต่างนะครับทั้งรูปธรรมและนามธรรมยังไงจากนั้นเป็นความคิด สัมพัทธ์เกี่ยวโยงกันไหม สองสิ่งที่มาเปรียบเทียบกันนี่มันแตกต่างกันแล้วล่ะแล้วมันเกี่ยวโยงกันไหมจากนั้นเสร็จมาวิเคราะห์ความคิดเชิงวิเคราะห์ครับคือแยกแยะ ซอยลงไปนะมันลึก คือให้มันละเอียดมากขึ้น มาความคิดเชิงวิพากษ์ครับ คือพิจารณาคุณค่า ว่า ด้วยเหตุผล เห็นด้วยเพราะอะไรไม่เห็นด้วยเพราะอะไร มาความคิดในส่วนของ กลยุทธ์ คือเอา ความคิดนี้มากำหนดกลยุทธ์ในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่มากระทบต่อการปฏิบัติของเราทั้งสิ่งแวดล้อมภายนอกภายใน นี่คือความคิดเชิงกลยุทธ์นะครับและความคิดในส่วนอีกตัวหนึ่งคือ ในส่วนของความคิดในส่วนของ บูรณาการ เอาความคิดหลากหลายพวกนี้เนี่ยมาประมวลครับมาให้มันเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียว อันนี้คือความคิดทางด้านซีกซ้ายครับ ความคิดในด้านซีกซ้ายและอีกตัวหนึ่งครับลืมไป ความคิดเรียกว่านำมาประยุกต์ให้ได้จริงนี่คืออยู่ด้านซีกซ้ายนะ ให้ได้จริงนะประยุกต์นะ อันนี้คือเรามีความคิดเชิงเปรียบเทียบ ความคิดเชิง สัมผัสความคิดในส่วนของประยุกต์ความคิดในส่วนของวิเคราะห์ความคิดในส่วนของวิพากษ์ในส่วนบูรณาการวิสัยทัศน์ไม่ใช่วิสัยทัศน์กลยุทธ์ส่วนวิสัยทัศน์จะอยู่ด้านขวาคือมองเห็นอะไรที่มันจะมากระทบเหมือน eye bird view มองเหมือนเหยี่ยว มองเหมือนเหยี่ยว คมลึกทันทีใช่ไหมครับเรียกว่าโฉบมาหรือเห็นไกลๆ อันนี้อยู่ด้านขวามือนะจินตนาการ ไอน์สไตน์ว่าความคิดทางจินตนาการนี่คือสิ่งที่บอกว่า มีค่ามากกว่าความรู้เนื่องจากไม่มีขอบเขตครับ คิดไปก่อนแล้วหาความรู้เพื่อจะมาใช้แล้วมันกลายเป็นในส่วนของซีกขวาคือประยุกต์ให้เกิดจริง ความคิดเชิงสร้างสรรค์เป็นความคิดใหม่ๆเป็นความคิดเชิงบวกเป็นประโยชน์กับคนส่วนมาก ซึ่งก็มาใกล้เคียงกับนวัตกรรมเหมือนกันครับก็คล้ายคลึงกันคือสิ่งที่คิดใหม่ๆทั้งเรื่องของแนวคิดเรื่องของวิธีการเรื่องของต่อยอดหรือแม้แต่ re-engineering คือใหม่หมดเลยอันนี้นวัตกรรมครับ ความคิดต่อมาคือความคิดในส่วนของความคิดในส่วนของสังเคราะห์ คือด้านซ้ายจำได้ด้านซ้ายนะจำได้นะด้านซ้ายจะเรื่องวิเคราะห์แยกแยะย่อยๆมาใช่ไหมใครที่ก็วิพากษ์ว่าเหตุผลนู่นเหตุผลนี่เสร็จมาสังเคราะห์ครับให้ได้สิ่งใหม่ ให้ได้สิ่งใหม่ นั่นคือความแตกต่างของสมองสองซีก และไอ้ที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้ จะเรียกว่าตรงกับ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ครับโยนิสามนสิการ โยนิสามนสิการ คือคิดอย่างแยบยลคิดถึงหาเหตุหาผลคืออริยสัจสี่คิดถึงส่วนที่เกี่ยวข้องคิดถึงสิ่งรากเหง้าถึงปัญหา นะครับ แยบยล รอบคอบละเอียด จนได้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำ ดีหรือไม่ดี นั่นคือสิ่งที่ว่า พลังแห่งความคิดครับ นำไปใช้นะครับ นำไปใช้เราไม่สามารถกระโดดข้ามเหวนะครับสองครั้งนะครับเราครั้งเดียวจะต้องผ่าน นั่นคือต้องคิดดีๆก่อนนะครับและพบกันใหม่ ครั้งหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ดร.อุ๋งสำคัญครับโฆษณาขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ